สวัสดีวันจันทร์สุดหรรษากับ Sabaijung Station ค่ะ พบกับพี่กิ่งคุยกันวันละนิดชีวิตชิวๆค่ะ ทุกวันจันทร์เนี่ยเปิดไลน์ดูก็จะเห็นว่าเพื่อนส่งดอกไม้สีเหลือง แล้วก็มีคำอวยพร ส่งกำลังใจ พร้อมดอกไม้รูปภาพสีเหลืองๆ ทุกวันจันทร์เลย ก็เลยลองคิดดูว่า เอ๊ะ เราก็ทำสวนเป็นงานอดิเรก ในสวนของเราเนี่ยมีทั้งดอกกุหลาบ ดอกไม้ พืชผักสวนครัว ก็มีอยู่หลายอย่าง มีอะไรบ้างนะที่เป็นสีเหลือง เดี๋ยวต้องไปลองดูสักหน่อย คงจะมีพวกกุหลาบแหละ เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยค่ะ ว่าในสวนเนี่ยมีกุหลาบสีเหลืองอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ นี่เป็นเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ หลังจากที่ลองสำรวจดูในสวนของตัวเอง ก็พบว่ามีกุหลาบสีเหลือง หรือโทนออกเหลืองๆเนี่ยอยู่ห้าต้นค่ะ แล้วก็มีทองอุไรซึ่งเป็นต้นไม้ที่มีดอกสีเหลืองบานสะพรั่งในช่วงเดือนนี้พอดีเลย แต่เสียดายจังเลยนะคะ ไม่ได้ถ่ายรูปเก็บเอาไว้ แต่ถ้าใครสังเกตดูก็จะเห็นว่าทองอุไรช่วงนี้เขาบานสะพรั่งเหลืองอร่ามไปหมดเลยค่ะ ทีนี้ลองดูกุหลาบที่ต้นในสวนของพี่นะคะ มีห้าต้นไปเริ่มที่ต้นแรกกันเลยค่ะ ต้นแรกเป็นกุหลาบสายพันธุ์อินเดียที่ต้องบอกว่าอึดถึกทนทนแดดทนฝนทนร้อนค่ะ เป็นกุหลาบที่ออกดอกเดี่ยวค่ะ สีเหลืองอ่อนๆนะคะ กุหลาบเหลืองจาย่าค่ะ ใครเลี้ยงไว้ไม่ผิดหวังเพราะทนจริงๆค่ะ ต้นที่สอง Summer Time ค่ะ เป็นกุหลาบสีเหลือง แต่ผสมสีส้มๆนิดนึงเป็นสายพันธุ์ฝรั่งเศสนะคะ เป็นกุหลาบที่ต้องบอกว่าสีสวยมากๆ แล้วก็ดอกใหญ่ กลีบก็ซ้อนกันหลายชั้น สีก็ต้องบอกว่าสะดุดตาจริงๆนะคะ รอบดอกก็ไวค่ะ แต่ว่าก็บานไม่ทนเท่าไหร่ ก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆค่ะ ต้นที่สามค่ะ Yellow mei love เป็นกุหลาบสายพันธุ์ฝรั่งเศส เป็นทรงพุ่ม ต้นไม่สูงมากนะคะ ก็ประมาณหนึ่งเมตร ออกดอกเป็นพวงหรือเป็นพุ่ม ดอกไม่ใหญ่ แต่ว่าความที่เขาออกเป็น เอ่อ เป็นพุ่มเป็นพวงก็จะดูอลังการ สีสันก็จะสดใสเหลืองแบบเหลืองเลยอะ เหลืองสดใสออกเหลืองสดนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆ เป็นกุหลาบสายพันธุ์ฝรั่งเศสที่ถือว่าปลูกง่ายทนกับสภาพอากาศบ้านเราพอสมควรนะ จากประสบการณ์การปลูกของพี่ ก็คิดว่าสายพันธุ์เนี้ยปลูกง่าย ต้นที่สี่ค่ะ Golden Mustard เป็นกุหลาบทรงพุ่ม ดอกออกดอกเดี่ยว เป็นกุหลาบตัดดอกนะคะ สีเหลือง สีเหลืองเหมือนมัสตาร์ดนั่นแหละ หรือสีเหลืองไพรหรือออกสีทอง เป็นกุหลาบที่ดอกใหญ่ กลีบซ้อนกันหลายชั้น แล้วก็กลีบก็จะหนาด้วย โดยเฉพาะถ้าอากาศหนาวๆเนี่ยนะคะ ก็จะมีสีเข้มขึ้น กลีบดอกก็จะหนาค่ะ เป็นกุหลาบทรงพุ่มไม่สูง ดูแลง่าย ค่อนข้างอ่อนไหวกับสภาพของอากาศนะคะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเขานะคะ ก็คือเป็นกุหลาบที่บานทนค่ะ พอออกดอกมาทีนึงเนี่ยอยู่ได้หลายวันเลยค่ะ กุหลาบต้นสุดท้าย
ชื่อ Honey Caramel นะคะ เป็นกุหลาบที่ตอนซื้อเนี่ยเขาแถมมา แล้วคนขายเขาบอกว่าชื่อ Honey Caramel ก็ดอกก็จะเป็นสีเหลืองออกส้มๆนิดนึงนะคะ เป็นกุหลาบทรงพุ่ม จะว่าไปคล้ายๆจาย่านะ แต่เขาออกดอกเป็น เป็นช่อ ช่อหนึ่งก็จะมีหลายดอกเหมือนกันนะคะ แต่บางครั้งก็จะออกดอกเดี่ยวค่ะ
สำหรับการดูแลนะคะ ก็เหมือนกับกุหลาบต้นอื่นๆแล้วค่ะ บางทีก็ยากบางทีก็ง่าย ทั้งหมดเนี่ยพี่ชอบต้น Yellow My Love ในความรู้สึกของเรารู้สึกว่าเขาดูแลง่าย แล้วก็ต้นกุหลาบทั้งหมดต้องบอกว่ามาปลูกที่บ้านแพ้วสมุทรสาคร ซึ่งอากาศก็จะร้อนอ่ะนะภาคกลางค่อนข้างร้อนถ้าเทียบกับว่าแหล่งที่เขาไปซื้อมาเราจะซื้อมาออนไลน์มาจากทางภาคเหนือนะคะ ทางสะเมิงแม่ริมหรือว่าทางเลยนะคะ แต่พอมาปลูกที่บ้านแพ้วก็ได้แบบนี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับอากาศนะ ถ้าอากาศหน้าหนาว อากาศเย็นๆ ก็จะได้สีสวย แล้วก็จะดูงามขึ้นนะนะคะ ก็ถือว่าพี่เอาประสบการณ์มาแลกเปลี่ยนกันนะคะ คลิปนี้คงจบลงแค่นี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ